ครั้งหนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีชายคนหนึ่งชื่อว่า พันท้ายนรสิงห์ เขาเป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งของ สมเด็จพระเจ้าเสือ ชายผู้นี้เป็นคนซื่อสัตย์ กล้าหาญ และจงรักภักดีต่อแผ่นดิน วันหนึ่ง พระเจ้าเสือเสด็จล่องเรือพระที่นั่งเอกชัยเหล็กมาตามคลองโคกขาม จังหวัดสมุทรสาคร คลองแห่งนี้คดเคี้ยวและแคบมาก พันท้ายนรสิงห์ตั้งใจควบคุมท้ายเรือด้วยความระมัดระวัง แต่เมื่อถึงช่วงโค้งแคบที่สุด กิ่งไม้ใหญ่ห้อยลงมา หัวเรือกระแทกจน หัวเรือพระที่นั่งหักออกจากลำ ตามโบราณราชประเพณี ถ้าหัวเรือพระที่นั่งหัก นายท้ายต้องรับโทษถึงประหาร เพราะถือว่าทำให้ของหลวงเสียหาย พระเจ้าเสือทรงเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ และไม่ต้องการให้ลงโทษ แต่พันท้ายนรสิงห์กลับคุกเข่ากราบทูลว่า ขอพระราชทานชีวิตหม่อมฉันไว้ไม่ได้ พระเจ้าค่ะ เพราะกฎหมายมีไว้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ หากละเว้นวันนี้ วันหน้าใครจะกลัวกฎหมายอีกเล่า หม่อมฉันยินดีตาย เพื่อรักษาเกียรติของราชสำนักและแผ่นดินนี้ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนรอบข้างน้ำตาคลอ พระเจ้าเสือทรงอาลัยและทรงสั่งให้จารึกเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ไว้ พร้อมให้สร้างศาลขึ้นณจุดที่เขาถูกประหาร เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงความซื่อสัตย์ของชายคนหนึ่ง พันท้ายนรสิงห์ เขาไม่ได้ตายเพราะความผิด แต่เพราะยึดมั่นในความถูกต้อง เขายอมเสียชีวิตเพื่อให้กฎหมายของแผ่นดินคงอยู่ และยอมสละลมหายใจ เพื่อรักษาเกียรติของหน้าที่ ทุกวันนี้ศาลพันท้ายนรสิงห์ที่จังหวัดสมุทรสาคร ยังคงเป็นที่สักการะของผู้คนทั่วประเทศ เพื่อรำลึกถึงชายผู้ซื่อสัตย์ยืนหยัดในความถูกต้องเหนือชีวิตของตนเอง